NISSAN Almera นะครับ มีปัญหาสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ รถจอดนานนะครับ สังเกตนะครับ จะมีไฟสูง ติดค้างนะครับ ไฟสูง แล้วก็ยังค้างอยู่แล้วก็ไฟ key โชว์ เวลากดปุ่มสตาร์ทนะครับ กดได้เป็นบางครั้งได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ซึ่งผิดปกตินะครับ เดี๋ยวจะทำการแก้ไขให้ลูกค้าใหม่นะครับ ใช้เครื่องสแกนตรวจเช็คนะครับ มีโค้ดสีแดงขึ้นนะครับ น่าจะมีกล่องควบคุมเสียนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนอะไรเสร็จนะครับ ลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิม มาทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนอะไหล่ที่พังนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนระบบ smart key ระบบ immo นะครับ กุญแจก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ ติดเรียบร้อยนะครับ มีปัญหา กดปุ่มสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ หรือไฟสูงติดค้างตลอด หรือบางทีกดปุ่มสตาร์ทแล้วรถติดยากดับยากนะครับ มีบริการแก้ไขถึงที่ถึงบ้านทั่วไทยนะครับ มีอะไรให้ลองก่อนนะครับ